สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊นุชรถไฟฟ้าเซียร์รังสิตนะคะ วันนี้นุชจะพามาดูรถแต่งสไตล์แม่บ้านนะคะ รถแม่บ้านแล้วเรามาแต่งหน้าตาเป็นยังไง เรามาดูกันนะคะ เดิมๆรถเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยเดิมๆจะประมาณนี้นะคะ นี่ จะประมาณนี้อ่ะถ้าเดิมๆเนาะถ้าเดิมๆก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่พอแต่งเราแต่งอะไรกันเป็นบ้าง เรามาดูกันนะคะ ว่าเราแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ อย่างแรกเลยก็โช้คนะคะ แล้วก็ดิสเบรกเนาะโช้คดิสเบรกล้อหน้านะคะ แล้วก็ใส่ปั๊มเข้าไปด้วยนะคะ ใส่ปั๊มเข้าไปด้วย ปั๊มบนปั๊มล่างเลยนะจ๊ะนี่ ปั๊มบน ปั๊มล่างนะจ๊ะปั๊มบนเนี่ยเรามาดูปั๊มบนเลยค่ะ ปั๊มบนปั๊มล่างเลยเนี่ยค่ะ ปั๊มบนปั๊มล่างโช้คดิสเบรกนะคะ นี่ นี่ค่ะ แต่งประมาณนี้เลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ล้อแดง ล้อเหลือง แล้วก็ล้อเงินเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ เป็นรถแต่งสไตล์แม่บ้านนะคะ รถแม่บ้านแล้วเอามาแต่งกันนะคะ ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่ชื่นชอบกันมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ในหมู่หนูๆน้องๆ หรือพ่อแม่ท่านใดที่กำลังมองหาตัวนี้อยู่นะคะ นี่ค่ะ เจ๊นุชรถไฟฟ้าเซียร์รังสิตค่ะ สวัสดีค่ะ